ทางชมรมวิจัยเพื่อเกษตรกรได้ออกมา เยี่ยมแปลงสาธิตของ บ้านน้ำค่ำ ของ คุณลุงชื่อหยังครับ
ชื่อสุดเดชครับพจน์ภูธร
อยู่บ้าน
อยู่บ้านหนองคำตำบลขุนเมียงอำเภอสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ตำบลคุณเมือง ครับ ครับ มื้อนี้ที่พวกผมได้ออกมานี่คืออยากมาเบิ่งแปลงของคุณลุงนี่แปลงนี้ใส่ ปุ๋ย ยอดดอย
ครับ
ครับปุ๋ยจุลินทรีย์ยอดดอยครับ ครั้งแรกครับลุงมาใส่ ในการใส่แบบใดแน่ครับเริ่มต้น
เริ่มต้นก็ เอาน้ำลงพอทำนาปังนะครับ
ครับ
เอาน้ำลงแล้ว ป่านก็หว่านปุ๋ยหว่านปุ๋ยก็ไถกบ ไถกบแล้วก็คาด คาดแล้วก็ พอได้จังหวะดีก็เฮ็ดร่องน้ำก็หว่านเข้าตามปล่อยน้ำออกครับ
แปลงนี้ปลูกมาได้ประมาณจักเดือนแล้วครับ จักมื้อแล้ว
สอง ได้ประมาณ2 เดือนกับ 4 มื้อครับ
2 เดือนกับ4 มื้อ
ครับ
ตามที่ใส่มาได้สังเกตอีหยังแหน่ที่ได้ใส่มา การสังเกตที่เราได้เบิ่งว่ามัน การเปลี่ยน ผิดปกติที่เราได้ใส่ปุ๋ยเริ่มต้นมานี่ กับระยะ ที่ เห็นอยู่เนี่ย มีอิหยังผิดปกติบ่ การใส่
การใช้มันก็ มีผิดปกติแหน่ก็เพราะว่า เป็น ปุ๋ยบ่ค่อยเร่ง ให้ต้นข้าวสม่ำเสมอ ต้นข้าวก็ สมบูรณ์แข็งแรงเต็มที่มัน ผิดแตกต่างกับเคมีหลายมันครับ
แต่ว่าก็มีแปลงอยู่ข้างเคียงนี่ที่ใส่ปุ๋ยอย่างอื่นนี่ มีบ่อยู่ระยะไกลๆเรานี่
มีครับ
ที่เป็นแปลงพอได้เปรียบเทียบกัน ครับ
มีครับ
ผมอยากให้ ลง แต่ก่อนดินแปลงมีปัญหาอิหยังแหน่บ่ครับ
มีหอยเชอรี่
หอยเชอรี่เอาลอง
หอยเชอรี่ก็หลายวันครับ
หอยเชอรี่นี่แต่ว่าระยะนี้มีบ่
ระยะนี้มีอยู่ประมาณหน่อยๆวันนะครับ
แต่